อันนี้ไก่ทอดของเมื่อวานไอ้ของเมื่อวานกินกินอยู่ข้างบน เดี๋ยวเจียวไข่กันแล้วกัน สามฟองอ่ะสี่ฟองกินป่ะกินไข่ป่ะ
แม่กินข้าวไหม
แม่กินแล้ว
เออ ไม่มีแกงนะหรือไม่ก็กินแกง กินอะไร ไข่ต้มน้ำ
สี่ฟอง อืมฟองหนึ่งพอ
ตอนตอนกินข้าวเลย
ไม่เราจบ
ฮะ
จบ
อ่ะอันนี้
ต้องไปเอาเสื้อ
อันนี้มีไข่สี่ฟอง
อ่ามันก็เพราะอย่างนั้นนะทำแล้ว
เอาเร็วๆตอบเจียวมา
คุย
เออ
ทำไปคุยไปแล้วไข่ไหม้หมด
อืม
ไม่ใช่เมื่อวานคือผมทำอยู่เสร็จแล้วมีโทรศัพท์เข้าคุยธุระผมก็เลยทำมาทำแป๊บเดียว
ส่งอะไรแม่ ส่งอะไร
ตอกนี่
มีไก่มีตัวหนึ่งนะ
ไปดวง ตอกอันนี้
มาไก่แล้วก็มีมีแค่
เออไม่เสียเหรอ
ตอกไข่ไข่ไข่เจียว
หมูฮะ ไม่เสียเขาต้องแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้
เอาเหรอ
เออนั่นน่ะก็ลองลองจับดูสิไม่เสียน่ะ
เสีย
มาฝากเมื่อวานเย็น
อันนี้คือไข่เจียว
เช้านี่ก็มาถึงแล้ว แล้วบอกให้สับไก่ก็สับไม่เป็น
ทำไมไม่ชอบดูผมทำกับข้าวกันเหรอ
ไอ้นี่ ปลาสลิดทำไมมันเยอะจังคือยังไง
อันเขาสั่ง
เขาก็สั่งมาสิทำไมมันเยอะก็สั่งมาสิ
ไม่เอาพูดถามทุกทีเขาจะส่งไปส่งเลยไม่ได้เอามาที่นี่
สั่งขาย
อ๋อเขาอาจจะอยากจะกินหรือเปล่าเขาก็เลยสั่งมาที่เขาไม่อ๋อเดี๋ยวคงคงมีส่ง เดี๋ยวอีพีเคเนี่ยมึงเนี่ยไม่รู้จักทำ ไรด่าไรด่า
เนี่ยดูดูที่บอลเขาทอดไข่
เขาจ่ายตังค์มาแล้วก็ต้องรีบๆทำจะอะไรก็รีบๆบอก
น่าทำอะไรช้า
ไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วมานั่งบอกอ้าวกูลืมไม่ได้นะ ทำงานต้องมืออาชีพนะจะด่าเลยด้วย วันๆอยู่แต่บนเตียงเมื่อกี้ก็เข้าใจเลยว่าป่วย พี่เคเขาป่วยอยู่ พี่เคเขาเขาลุกไม่ค่อยไหว
เป็นไรอ่ะ
พี่เคเป็นโรคคนแก่ คนอยากแก่คืออยากแก่ไว
เก้าสิบแม่ยังไหวเลย
เออ
นั่นไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรหรอ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
เอายังสิเดี๋ยวทำทำปลาสลิดก่อนนี่ปลาสลิด กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนี่ปลาตัวใหญ่ๆ
เรา ถามบอลก่อนถ้าทอดอะไรก่อนบอลไม่ใส่น้ำมันไว้
เออ ก็นี่แหละมันให้ผมทอดอันนี้ก่อน
ทอดปลาก็ต้องมันต้องอะไรเสียวะ ไม่มันไม่จะกินได้เหรอ
อันนี้อันนี้แม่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 พี่เคมาแจมด้วย
เออ
ก็บอกผมสิทำยังไงก็สอนผมสิ
แล้วทำตัวเองแม่บอล
มามาเจียววะ
บอล
ไม่ใช่ให้ทำไข่เจียวก่อนเหรอทำไมทำมันเยอะไม่ได้ทอดก่อนเหรอ
ไข่ ไข่เจียวก่อนทอดได้เลยไม่เป็นไรทอดปลาเหรียญน้ำมัน